พันห้าร้อยแปดสิบสาม รายนะครับแล้วก็มีคนที่หายป่วยเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสี่ รายนะครับก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่มีคนหายป่วยเยอะกว่าที่ รับรายงานนะครับแล้วก็เสียชีวิตวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองครับ มีการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สามหมื่นแปดพันสี่สิบหก รายแล้วก็ในโรงพยาบาลสนามและอื่นๆนี้ เก้าหมื่นสี่พันหกสิบเจ็ด รายรวมแล้วประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าคนนะครับ แล้วก็มีอาการหนักอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบหก รายแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจ แปดร้อยสามสิบห้า เดี๋ยวตรงนี้จะมีรูปแบบของกราฟที่จะรายงานขึ้นมาเพิ่มเติมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีฉีดวัคซีนไปแล้ว สี่สิบ ล้านสองแสนกว่าโดสนะครับก็เป็นเข็มหนึ่งเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเก้าพัน กว่าแล้วก็เข็มสองอีก หนึ่งแสนอีก หกพัน กว่าก็เป็นรอบ